การควบคุมอารมณ์ การควบคุมความรู้สึก การควบคุมกิริยาวาจาของเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะ Smart Lady และก็ Hero Mom นะคะ Smart Lady เนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องดีลกับลูกน้องนะคะ ดีลกับพนักงานบริษัท หรือว่าดีลกับลูกค้า ดีลกับ คู่ค้า หรือว่าดีลกับซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ การที่เราจะควบคุมอารมณ์ แล้วก็วาจากิริยาของเราเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับการประกอบอาชีพทำหน้าที่การงานนะคะ ทำธุรกิจนะคะ ส่วนคนที่เป็น Hero Mom เป็นคุณแม่นะคะ อันนี้ก็ยิ่งสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงกับจิตใจนะคะ ของลูกเราของสามีเราที่เราจะต้องดิวด้วยทุกๆวันเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราควบคุมอารมณ์ของเราได้ แล้วเรารู้ทันจับอารมณ์เราได้ จับความโกรธ ความโมโห ความไม่ชอบ ความที่กำลังจะ พูดจาอะไรที่มันไม่เหมาะสมออกไป ถ้าเรารู้ทันแล้วเราจะดับมันได้ทันนะคะ แล้วเราเนี่ยจะสามารถที่จะควบคุมวาจาของเรานะคะ คำพูดของเราที่มันดูไม่เพราะเสนาะหูนะคะ กิริยาของเรานะคะ ที่ดูเกรี้ยวกราด ที่ดูไม่ไม่เหมาะที่จะเป็นคุณแม่ที่ดีสำหรับลูก ไม่เหมาะที่เป็นภรรยาที่ดีสำหรับคุณสามีเลยนะคะ สิ่งนี้มันมีวิธีที่เราจะสามารถจับอารมณ์เราได้ทันนะคะ รู้ทันอารมณ์แล้วปล่อยวางได้ทันนะคะ คือสตินะคะ การที่เราจะมีสติวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะนั่งสมาธิได้นะคะ ควรที่จะต้องนั่งสมาธินะคะ ทุกๆวันเนี่ยควรจะนั่งให้อย่างน้อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถ รู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง ข้างในตัวเอง รู้จิตใจตัวเองนะคะ มันจะทำให้เป็นเครื่องมือในการที่เราจะจับอารมณ์ว่าเราโกรธและเราโมโหและได้ทันนะคะ คนคนที่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะสามารถทำให้เรามีสตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้นะคะ สมมติว่าเรายังไม่เคยนั่งสมาธินะคะ เราควรจะต้องหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราเนี่ยมีสมาธิ อย่างเช่น อ่านหนังสือ หรือว่าฟังเพลง หรือว่าหรือว่ามีจิตจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะคะ ที่มันทำให้เราเนี่ยมันมีความสุข แล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกสมองโล่ง มันเบานะคะ คือการฝึกสมาธิขั้นต้นนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วเราอยากจะฝึกตัวเองจริงๆนะ เอแนะนำเลยว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการนั่งสมาธิอีกแล้วนะคะ ก็คือถ้าฝึกได้ควรจะฝึกนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นเจ้านาย ที่จะต้องบริหารธุรกิจบริหารบริษัทของเรา เราจะต้องใช้ทักษะในการควบคุมอารมณ์ในการรู้ทันอารมณ์เนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ทันอารมณ์แล้วก็ระงับความโมโห ความโกรธ ความไม่พอใจนะคะ รู้ทันแล้วระงับมันได้ทันเนี่ย คือผลตอบรับที่มันได้กลับมาเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ การค้าก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ลูกน้องก็จะรักนะคะ ถ้าใครที่เป็นคุณแม่เนี่ยลูกเราก็จะมีความรู้สึกอบอุ่น มีความอยู่กับเราแล้วปลอดภัยนะคะ เขาก็จะรักเรานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆเราตลอดเวลานะคะ ส่วนสามีของเราก็อยู่กับเราแล้วรู้สึกเย็นใจสบายใจนะคะ เขาก็ไม่อยากจะไปไหนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขามาเขากลับบ้าน เขามาเจอเรา เขาก็จะรู้สึกว่าที่บ้านมันเย็นมันสบาย มันร่มรื่น มันน่าอยู่น่าอาศัย มันอบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้หญิงก็ทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเป็นแค่แม่บ้าน เป็นแค่คนที่เลี้ยงลูก เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบหน้าที่อะไรจุกๆจิกๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าในรายละเอียดลึกๆนั้นมันซ่อนไปด้วยความที่เราต้องเพียรพยายามอดทนอดกลั้น แล้วก็เราต้องสร้างตัวเองพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ในในระดับจิตใจที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะสามารถปล่อยวางกับสถานการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องแค่เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมากมายไปด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นการที่เรา ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยมัน มันมีผลกระทบมากมายถึงขั้น ที่พูดได้เลยว่าธุรกิจก็เจ๊ง การงานก็พัง และมันสามารถทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้หญิงหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นแม่คนแล้วด้วยเนี่ยหน้าที่และภาระนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนคนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความอบอุ่น และ การบริหารธุรกิจต่างๆของเราเนี่ยสามารถที่จะไปได้สวยและทุกๆคนเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงดีใจจงภาคภูมิใจนะคะในการที่เราได้เกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่สามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่จากสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่คนเนี่ย จงภาคภูมิใจในหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่ทรงคุณค่านะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณได้กลับมามันคือความสุขของคุณมันคือความอบอุ่นในครอบครัวมันคือสิ่งที่ จริงๆแล้วทุกคนบนโลกใบนี้ แสวงหาอยู่แล้วนั่นก็คือความสุขและและผู้หญิงเราสามารถที่จะสร้างความสุขนั้นขึ้นมาได้ด้วยมือของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเอก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการฝึกสมาธิการมีสติการรู้ทันอารมณ์นะคะฝึกเรื่อยๆนะคะฝึกทุกวันฝึกจนมันเป็นนิสัยฝึกจนมันเป็นสันดานของเราเลยนะคะแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าเติบโตในทุกๆด้านนะคะเพราะพื้นฐานความสำเร็จพื้นฐานของความเจริญก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานและครอบครัวของเรานี้มันมาจากการที่เราเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์เราได้รู้ทันอารมณ์และสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์หรือเหตุการณ์เลวร้ายเนี่ย ให้มันเป็นสถานการณ์ที่มันสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็แล้วก็ในธุรกิจในบริษัทของเราได้นะคะขอให้มีความสุขในการที่เราจะเรียนรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็ฝึกฝนตัวเองเพื่อความสุขของครอบครัวแล้วก็ธุรกิจการงานของเราค่ะ